มากินบ่อยปะเนี่ย
ใช้เครื่องหั่น ทอดมาใหม่ๆเนี่ย
หมูทอดเงินล้านนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียพามา ดูหมูทอดเงินล้านนะ
อันนี้หมูทอดมาใหม่ๆเลยนะฮะยกเมื่อกี้นี้
ร้านชื่อร้านหมูทอดเจ๊จงนะฮะ
หลังโลตัสพระราม 4นะฮะ ก็ทั้งไรเดอร์ทั้งคนมารอกินก็ นี่ยังไม่ 11 โมงนะฮะ
เดี๋ยวเฮียจะไปยืนต่อกับเขา วันนี้เฮียจะซื้อหมูทอด ก็เหลืออีกประมาณ 7-8 คิว หมูทอดขายไงอะ
ขีดละ30 บาทค่ะ
โล300เอาครึ่งโล
คอหมูครึ่งโลค่ะ
หั่นก็ ทันสมัยนะฮะ ไม่ใช้ มือหั่นนะฮะใช้เครื่องหั่นนะฮะ กับข้าวดูผ่านตู้ก็ประมาณนี้นะฮะ
มาละหมูทอดร้านเจ๊จง เฮียเด็กคลองเตยนะ แต่เฮียไม่เคยมากิน <laughs> นี่ครั้งแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหมูทอดแบบว่าแบบ ชุบแป้งนิดๆอ่ะ อร่อยอะหอมดี มีแกงขายหลายอย่าง แล้วก็ มีเข้ามานั่งกินด้วย เฮียขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ หลายสิบปีนะ ไม่เคยแวะเข้ามากินแต่รู้จักถามว่ารู้จักมาดู วันนี้หมูทอดก็ ขีดละ30ก็ตกลง300เฮียสั่งมาครึ่งโล แล้วก็ สั่งแกงกลับบ้าน ถุงหนึ่ง อันนี้มันจะมีข้าวแบบเนี่ยจริงๆเฮียจะมาหาอันนี้นะ เป็น ข้าวหมูทอดที่เขาใส่ถุงพลาสติกไว้ให้อ่ะ อันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ถามเดี๋ยวถามค่อยกิน แล้วก็มีให้ น้ำจิ้มมาด้วยน้ำจิ้มที่ก็ให้มาเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ จิ้มแจ่ว โอเคเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
พนักงานค่อนข้างจะเยอะนะฮะ มุมนี้เป็นมุมผักนะฮะเป็นผักสดที่เขา ให้กินได้ฟรี จากหมูทอดแล้วก็ยังมีพวกขนมพวกน้ำพริกอะไรพวกเนี้ย วางขายอยู่หน้าร้าน แล้วเป็นรูปปั้นคุณตันนะฮะ ร้านอยู่หลังโลตัสนะฮะ วัดพระราม 4ครับ